สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่าเมื่อคืนได้ประมาณนี้นะทุกคนอ่ะไม่ใช่ ได้อะไร ได้ศูนย์นะคะ แล้วก็ ได้สามหนึ่งค่ะ สาม เห็นบออ่าฮะวินสามหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะทุกคน ที่จะบอกว่า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ สาม สาม อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน หนึ่ง เก้า เก้า อ่ะ นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับดาว ไปไวๆเลยวันนี้ดึกแล้ว <gasps> มาดึกอีกแล้ว มา ดาว VIP นะคะ เอ้าเดี๋ยวนะฟันหนึ่งนะคะ ฟันหนึ่งนะ ฟันหนึ่งนะคะ เจาะหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดให้ไปเลยนะคะ เจาะหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดให้ไปเลยนะคะ ทุกคนมา หืม ดาววันนี้ก็วัดใจหลายๆเด้อจ้า ซื้อศูนย์หนึ่งอย่าลืมศูนย์เจ็ดนะคะ แล้วก็ศูนย์ห้าเนี่ยวินของตัวของเขาเองนะคะ แต่เจ็ดห้าเราไม่ได้วินให้นะ ใครอยากแก้เจ็ดห้าก็วินเจ็ดห้านะคะ เราเจาะนะฮะไปแบบเร็วๆทุกคนไม่ต้องพูดเยอะเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันดึกแล้วค่ะ สองศูนย์ห้า คือกว่าจะทำดาวได้ก็คือต้องรอให้นอยอะไรออกก่อนให้หมดก่อนนะคะ เน้นอะไรเอ่ย วันนี้เขียนเน้นให้เลย ไม่ต้องว่าหลายพี่น้อง นะคะนี่เนี่ยเนี่ยอ่าเน้นให้นะคะ อ่ะ สามตัวนะทุกคนวินเองนะคะ หนูจับให้แค่สองตัว สอง ที่จริงมันมีสี่หางใช่ไหมตรงเนี้ย จะจะเป็นห้าวินแล้วก็จะเป็นห้าหางนะทุกคนให้ทุกคนวินเองเด้อ พรุ่งนี้เด่นเป็นพิเศษก็คือสี่หกแปดค่ะ พรุ่งนี้วันพฤหัสนะ ถ้าใครตามแนวทางของเราก็จะรู้ว่าวันพฤหัสเนี่ยคือแนวทางอ่ะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อืม สี่หกแปดค่ะ อ่าอ่า นี่นะคะ เน้นนะ ขีดเส้นใต้ก็คือเน้นนะจ๊ะทุกคน อะไรเอ่ยหนึ่งเจ็ดจ้านะคะ เอาทุกคนก็วินเพิ่มเติมเอาเองนะคะเพราะหนูจับให้เท่านี้นะคะ ถ้าจับแล้วก็จะมีอยู่แค่ห้าหางนะทุกคน อ่ะดาวปกติกับดาว VIP นะคะ เด่นสี่หกแปดไม่อยากอธิบายสี่หกแปดเลยอะสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดหกสองหกห้าหกเก้าแปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ดสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดหกสองหกห้าหกเก้าซื้อหกสองอย่าลืมซื้อสองเก้าแล้วก็แปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ดนะคะนี่ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวเด่นมันเยอะไงก็เลยแบบ ใครอยากเล่นเด่นก็เล่นเด่นไปนะคะอ่านี่แต่แต่เราไปตามสูตรนะทุกคนขอให้โชคดีนะคะ